โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะฮะก็อยู่กับผมครับ FIFA Barbor Channel นะ และแน่นอนว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ครับก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนเลยนะฮะ ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ฮะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆคนเลยครับ และแน่นอนว่า channel ของผมจะไม่มีมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะถ้าไม่มีเพื่อนๆติดตามครับเพราะว่าวันนี้ครบรอบหนึ่งปีพอดีนะก็กราบขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่กดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตาม channel ผมนะถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ก็จะไม่มีกำลังใจทำคลิปมาจนถึงวันนี้แน่นอนครับขอบคุณมากๆเลยฮะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นวิธีการเก็บตังค์ในแต่ละอย่างนะแล้วก็เทคนิคการหาเงินนะครับทุกแบบเท่าที่ผมนึกออกในตอนนี้นะก็มาดูกันครับสำหรับเทคนิคแรกเนี่ยคือเป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะและหาเงินได้ เก้าสิบสี่ เอ็ม แล้วครับใช้เวลามาทั้งหมดสี่วันนะอันนี้คือเงินเปล่าๆนะยังไม่รวมที่ขายนะ ก็มาดูกันว่าสี่วันที่ผ่านมาได้เงินมาเท่าไหร่ครับ เงินเปล่าๆเนี่ยเก้าสิบล้านแล้วนะ ขายอีกร้อยกว่าล้านครับเทคนิคนี้ก็คือคุณจะต้องออนไลน์ในเกมเนี่ยให้ครบเวลาครับและถ้าเกิดมี วี ไอ พี ยิ่งดีได้การ์ดอะไรมาเปิดได้ตัวอะไรก็ตามครับขายขายขายอย่างเดียวนะขายให้หมดครับอย่าตีบวกอย่าแลกเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าไอ้พวกเหล่านี้ครับจะทำให้เราหมดตัวได้นะถ้าดวงไม่ดีจริงครับสำหรับใครที่ดวงดีก็อาจจะได้ตัวดีๆแล้วก็รวยกันไปครับสำหรับใครที่ดวงไม่ดีแบบผมเนี่ยไม่แนะนำให้เป็นแลกให้ไปตีบวกอะไรนะเพราะว่ามันอาจจะเจ๊งได้ครับมันมีความเสี่ยงครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเปิดขายขายอย่างเดียวนะเปิดขายเปิดขายมันก็จะไม่มีวันเจ๊งแน่นอนครับมีแต่เงินเพิ่มนะเก็บไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะเดี๋ยวเงินมาเป็นพัน เอ็ม แน่นอนครับตอนนี้ผมผ่านมาแค่สี่วันเท่านั้นก็ได้มาแล้ว สองร้อย เอ็ม นะเทคนิคนี้นะคือเทคนิคที่ชัวร์ที่สุดครับในการหาตังค์นะแต่ไม่ใช่เทคนิคที่หาเงินได้เร็วที่สุดนะแต่ชัวร์ที่สุดแค่นั้นเองครับมันจะไม่มีวันเจ๊งแน่นอนถ้าเราไม่ไปตีบวกแต่ว่าเทคนิคที่สองเนี่ยคือเทคนิคที่มีความเสี่ยงครับก็คือการตีบวกสามนะการตีบวกสามเนี่ยสำหรับตัวที่ผมแนะนำนะคือตัวที่มีชื่อเสียงครับตัวที่ดังๆหน่อยนะแล้วก็ตัวที่ราคาไม่ถึง M ครับเพราะว่าถ้าเกิน หนึ่ง เอ็ม ขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันแพงไปนะเราเก็บจากตัวละ สามแสน นะครับอย่างเช่นนี่มาโนลาสครับตัวนี้เป็นตัวที่ มีชื่อเสียงนะก็คือมันมีความนิยมในการซื้อครับเห็นปะเปิดมาไม่มีขายครับอย่างนาโชอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวที่ไม่ได้มีชื่อเสียงหรือว่าความต้องการของตลาดนะราคา สามแสน เท่ากันนะครับสองตัวเนี้ยแต่ดูราคาบวกสามของนาโชนะฮะนาโชเหรอบวกสามเท่าไหร่วะเนี่ยบวกสามประมาณตัวละล้านนะซึ่งผมว่าไม่คุ้มเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นมาโนลาสเนี่ยบวกสามจะตัวละเอ่อตัวละ สาม เอ็ม ครับต้องบอกว่าตัวเนี้ยคุ้มนะก็คือเทคนิคนี้ก็คือการเอาตัวเนี้ยตัวละ สามแสน เนี่ยมาบวกสามครับแล้วก็ขายบวกสามแล้วก็ขายกำไรมหาศาลนะครับแต่ว่าต้องดวงดีด้วยนะก็การลงทุนมีความเสี่ยงครับอันนี้นะใครที่ดวงดีก็ทำไปเรื่อยๆครับมันก็รวยได้นะส่วนใครที่ดวงไม่ดีก็ใช้เทคนิคแรกของผมดีกว่านะฮะ ไม่เสี่ยงไม่อะไรทั้งนั้นครับ แค่ใจเย็นๆนะ อย่าเอาเงินไปถลุงก็พอครับสำหรับผมเนี่ยเวลาผมอยากได้ตัวอย่างเช่น ผมอยากได้ตำนานนะครับ นี่ผมอยากได้เชฟเชนโก้ครับตอนแรก ผมก็จะขายขายเก็บเงินขายเก็บเงินขายอยู่อย่างเงี้ยฮะ จนมันได้ สองพันสองร้อย เอ็ม นะ คิดดูผมเก็บ แต่ไม่นานนะ สองพันสองร้อย เอ็ม ผมเก็บไม่นานนะครับ ไม่นานมาก ก็มีเติมเงินปนๆไปบ้าง แล้วก็กิจกรรม แล้วก็ดวงในการเปิดการ์ดนะฮะ เก็บจนได้เชฟเชนโก้ก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บซื้อตำนานตัวอื่นต่อนะ สำหรับเทคนิคที่สามมาดูกันต่อครับ เทคนิคที่สามนี่ผมไม่เรียกว่าเทคนิคแล้วกันนะ มันจะทุเรศเกินไปครับ เพราะว่ามันคือการเติมเงินนั่นเองนะเติมเงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีทางได้เงินเยอะที่สุดนะ
Surprise, motherfucker.
เราต้องฉลาดซื้อด้วยครับ ซื้อกล่องที่มันคุ้มนะ ก็แนะนำคือถ้ากล่องไหนมาก็อย่าเพิ่งรีบซื้อครับ ดูรีวิวก่อนนะว่าเขาเปิดกันได้ดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเติมครับ ส่วนมากกล่องที่คุ้มเนี่ยจะเป็นพวกแพ็คเดือนนะ แพ็คเดือนต่างๆครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีแพ็คเดือนเข้ามานะ คาดว่าเดี๋ยวก็มาครับ แพ็คเดือนแต่ละเดือนส่วนมากจะคุ้มนะ แล้วแนะนำว่าแพ็คเดือนเนี่ยให้เติมแพ็คแปดร้อยหรือแพ็คหนึ่งพันนะ มันจะเป็นแพ็คที่ทำให้เราได้เงินดีที่สุดครับ ซึ่งถ้าต้องเสียเงินแล้วก็เสียเงินในกล่องที่มันคุ้มดีกว่านะฮะ ก็โอเคสำหรับเทคนิคการหาเงินของผมนะ หลักๆมีแค่สามอันนี้ครับ หนึ่งก็คือได้อะไรมาขายให้หมดครับ สองคือจับนักเตะตัวไม่แพงมากนะ เอามาบวกสามแล้วก็ขายไปเรื่อยๆครับ บวกสามขายบวกสามขายนะ มันมีความเสี่ยงในการจะเสียเงินหรือว่าเจ๊งครับ แต่ว่าถ้าบวกติดแล้วดวงมาอย่างนี้ก็เงินเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ทวีคูณไปเรื่อยๆครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือเติมเงินนะครับ แต่เติมเงินอย่างชาญฉลาดนะ ก็คือเติมซื้อกล่องที่มันคุ้มจริงๆครับ ไม่ใช่แบบเติมไปซื้อกล่องที่มันมีโอกาสเจ๊งสูงอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มใช่ไหม เสียตังค์แล้วก็ควรจะเสียกับอะไรที่มันคุ้มค่าครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ใครที่กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้ดวงดีขอให้โชคดีในตลอดปีใหม่นี้ไปเลยนะฮะ ก็สาธุสาธุครับ โอเคแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ฮะ เราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Down, is it too late to say sorry now?